สวัสดียามแลงครับ พ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้ก็ตอนเกือบ 5 โมงแล้วมาปรับจานดาวเทียมครับ จานดาวเทียม เดี๋ยวรู้สึกว่าฮ้อนซะเหลือเกิน ปรับจานดาวเทียมเอาน้ำเข้านาครับ ครับ แล้งครับ ฝั่งนี้บ่มีน้ำครับ มาเบิ่ง นี่ครับ บ่มีน้ำ แล้ง แตกต่างกันแฮงครับ แถวนี้แล้งครับ ถ้าแต่น้ำฝนนะครับ เห็นว่าพายุสิเข้าสามลูก พากันดีใจตัวนี้ครับ ก็เลยมีเวลามาเบิ่งปรับจานดาวเทียมครับ มื้อนี้ยามแลง มาเบิ่งต้นผักหวานที่ปลูกไว้นำครับ พี่น้อง ผักหวาน อันนี้มูลซุ้มนี่ อันนี้ลงเม็ดเด้อครับ นี่ลงเม็ด ลงเม็ดได้ 2-3 เดือนแล้ว ลงเม็ด อันนี้ก็เพิ่งสิติด ปลูกมาปี 1 ปีกับ 2 เดือน หวานครับ ตัวนี้บ่เหลือ เหลือติดตอ หนอนกินหมดครับ รุ่นเดียวกันครับ ผักหวาน 1 ปี 2 เดือน ปลูกต้นแคครับนี่ โอ้ หนอนไหม ตาขาแท้ นี่ครับ ปรับดาวเทียมหาแสงแดด ตอนเกือบ 5 โมงครับเนี่ย ปรับให้มันได้รับแดดหลายๆ เนี่ย อันนี้ก็บ่ถือว่าผมไม่ทำสาวนะครับ ตัดแต่งกิ่งให้มันแตกใหม่ อันนี้รุ่นที่สองแล้ว อันนี้ต้นรุ่นแรกครับ ต้นมะเขือ อันนี้ผมตัดแต่งกิ่ง เอิ้นว่าทำสาว นี่ก็ผักหวานครับ 1 ปี 2 เดือน อาศัยต้นชะอมเป็นพี่เลี้ยง เดี๋ยวจะเอาต้นแคมาปลูกให้ฮ่มครับ แถวนี้ผมปลูกใหม่หมดครับ อันนี้เม็ดที่ผมเพาะใส่ถุงไว้ ผมก็มาลงดิน อันนี้ปลูกเพาะเม็ดก็กำลังงอก นี่ครับ ปลูกใหม่ครับ ปลูกจังซี่ด้วยครับนี่ เฮ็ดจังซี่ ให้ฮ่มเขา อันนี้สูตรของผมหรอก อันนี้คือท่อไม้ไผ่มีฮูครับ เอาไว้ให้น้ำหรือให้ออกซิเจนมันลงไปฮอดใต้ดินฮอดฮากเขาครับ ฝั่งนี้ก็ต้นแคเป็นพืชพี่เลี้ยง ปลูกแซมหลายต้นอยู่ครับฝั่งนี้ นี่ครับ อันนี้ต้นเก่า ท่านใหญ่ แถวนี้มีแต่ลงเม็ดครับ ลงเม็ดใหม่ ลงเม็ด ไอ้ชุมที่ผมเพาะไว้ก็บ่ทันได้มาลงอยู่ นี่ครับ อันนี้ก็ลงเม็ด อันนี้ก็ลงเม็ดไว้ครับ อันนี้ลง บ่แม่นหันลงเม็ดอยู่นี่ นี่ปลูกไหม โอ้ตายจ่อยเหี่ยว เดี๋ยวหดน้ำ อันนี้ลงเม็ดครับ เห็นบ่นอเพาะเม็ด ให้เห็ดห่มให้เขาครับแดดฮ้อนแฮง นี่ก็ปลูกใหม่ ใส่กระสอบน้ำแข็งแล้วครับ พืชพี่เลี้ยงต้นแค่ ต้นแค่ครับพืชพี่เลี้ยง อันนั้นก็ ครบ1 ขวบแล้ว ซุมนี้ลงเม็ดครับนี่ ลงเม็ดเดี๋ยวก็สิเฮ็ดห่มให้เพิ่นใส่ปุ๋ยครับ ปลูกให้มัน เพิ่มขึ้นจำนวนเพิ่มขึ้นครับ อันนี้ก็รุ่นเดียวกันครับปี2 เดือนปลูกทิ้งบ่ได้สนใจอย่างไร ติดเราก็ปล่อยเลยครับ เดี๋ยวพาเบิ่งอีกต้นนึง หวานรุ่นเดียวกัน หนอนเจาะคักเลยว่าได้ใส่ ยาฉีดเลยครับ สมุนไพรยังเอาบ่อยู่กับเลยปล่อยไปธรรมชาติไป มันจะมีซุ้มใหญ่กว่านี้ครับอยู่หิมสระครับฟังสระเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับตามผมมาเลยครับ จานดาวเทียมปรับให้แดดหลายๆครับตอนแรงๆก็ยังไหลอยู่น้ำ นี่ครับความร้อนประมาณนี้แหละครับจากอื่นยังบุ หมูคือกัน สาวบอกอะไร นะครับการไหลของน้ำก็ประมาณนี้แหละครับ เกือบ5 โมงแล้วครับ อันนี้ก็เพิ่งลงสดๆร้อนๆครับ ผลไม้กำลังฮิต ลองเบิ่งสักต้นหนึ่งก่อน อันนี้ก็ปลูกไม้ครับ ตาย ต้นนี้ก็ใหญ่แล้วครับรุ่นเดียวกัน นี่ก็ฝรั่งกิมจู ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยหมักครับเฮ็ดไว้ครับเนี่ย ปุ๋ยหมักอันนี้ก็กำลังแตกครับ แตกยอด เห็นมั้ยเนาะ แตกยอดครับต้นใหญ่ตัวนี้ สองสามต้นครับนี่ อีกต้นหนึ่งปลูกคู่ต้นแค่กับต้นชะอม ครับ เนี่ย ที่แรกก็ปลูกบดเป็นคือกันแล้วครับปลูกตายปลูกตาย ซ้ำเสร็จได้โอ้เกือบถอดแล้วครับ หมดต้นผักหวานไปหลาย หลายร้อยอยู่ นี่ครับใครอยากหูวิธีเบิ่งก็มาเบิ่งเอามาศึกษาเอา อยู่สวนเด้อครับ บ้านพึ่งตำบลบุฤาษีเด้อครับ คลิปนี้สวัสดีแค่นี้ก่อนเด้อครับสวัสดีครับ